สวัสดีครับ ก็จะมาแนะนำระบบ ตัวปฏิทินจองห้องพักนะครับ หรือว่าระบบจองห้องนะครับ จองห้องพัก จองห้องประชุม จองอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตระบบให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้สมมุติว่าทำเป็นระบบเป็นแบบจองห้องพักนะครับ เราสามารถเอาไปจองอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะดัดแปลงจองนะครับ ส่วนนี้เป็นจองห้องพักนะครับ นี่ครับส่วนเข้ามาสักห้องพักหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นห้องพักที่ผมใส่ปฏิทินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีปฏิทินการจองอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีเรทการจองตรงนี้ นะครับ คราวนี้เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเอาสักหลังหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ชื่อหลังว่าเรนนี่นะครับ เดี๋ยวจะเอาหลังที่ชื่อว่าตัว Relax แล้วกันนะครับ เข้ามา Relax นะครับ ก็ดูบ้านพักครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ใส่ปฏิทินจองลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ปฏิทินจอง คราวนี้มาที่ตัว ระบบนะครับ ตรงนี้ก็กรอก username password ลงไปนะครับ ตอนนี้ก็เข้าระบบมาเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็ เข้ามาดูบ้านก่อน บ้านหลังนี้อยู่โซนชลบุรีนะครับ ชลบุรี เราก็มาเพิ่มนิ้วใหม่ครับ ตรงนี้บ้านโซนชลบุรียังไม่มีนะครับ เข้ามาสร้างใหม่ ส่วนรหัสบ้านนะครับ B001-01 ชื่อบ้านว่า The Relax นะครับ The Relax Pool Villa นะครับ สถานที่คือชลบุรีนะครับ เราก็เลือกชลบุรี ราคาก็ใส่ไปครับ ก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับ เรื่องราคา เพราะว่า เราแค่ใช้จองเฉย เราก็แค่ใส่รายละเอียดเฉยๆนะครับ รายละเอียดบ้านก็อาจจะใส่ลงไปนะครับ เลี้ยงหมาได้นะครับ กดเซฟ คราวนี้ก็จะขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมชลบุรี ก็จะขึ้นพูลวิลล่าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราก็มาที่ ตรงนี้ครับ มา Booking นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีการ Booking นะครับ ใส่วันเดือนปีนะครับ วันที่เช็คอินกับเช็คเอาท์ ชื่อลูกค้าเบอร์โทรศัพท์จำนวนเข้าพักนะครับ นะครับ เราก็ใส่เข้าไป สมมติว่าผมใส่เข้าไปนะครับ สมมติว่าจองวันที่ 21 นะครับ ถึงวันที่ 22 นะครับ ชื่อลูกค้าอาจจะ ใส่ชื่อลูกค้าก็ได้ครับ หรือว่าจะใส่ชื่อว่าเต็ม อย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็น A จอง เต็ม อะไรอย่างนี้นะครับ คุณ A จอง เบอร์โทรศัพท์ก็ใส่ไปครับ จำนวน กดเซฟครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นว่าคุณ A จองนะครับ ก็มีขึ้นมานะครับ นี่จะลบหรือเปล่านะครับ ก็กดตรงนี้ก็ลบ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาปฏิทินเนี้ยไปใส่ที่หน้าเว็บนะครับ ใส่ที่หน้าเว็บ เพื่อให้ลูกค้าคนอื่นดูนะครับ ว่ามีวันไหนจองแล้วบ้างนะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็มาที่ข้อมูลบ้านก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ นี่ครับ มันจะมีรหัสบ้านถูกไหมครับ ตรงนี้รหัสบ้าน ให้เราเอา URL นะมาใส่ครับ นี่ URL นี้ Copy มาครับ Copy มา ก็จะทำเป็นตัว API ครับ ดึงข้อมูลเข้ามานะครับ ก็เอามาแก้ไขสินค้านะครับ แล้วก็มาแก้ไขสินค้า นี่ครับ แล้วก็มาใส่ ตัวนี้จะเป็นรหัสบ้านเห็นไหมครับ แล้วก็มาเปลี่ยนรหัสบ้าน ก็เป็น B001-01 นะครับ มาใส่แทน กดอัปเดตครับ เรามาดูตรงนี้ครับ จะขึ้นไหม เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ จะกดดูไม่ได้นะครับ ก็จะดูได้เฉพาะหน้าบ้าน เอ้ย หลังบ้านนะครับ ที่กดดูได้ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นจอง 21 ถึง 22 นะครับ สมมติว่าเราเข้าไปบุ๊กอีกนะครับ บุ๊กวันที่ 28 29 นะครับ ชื่อค้าว่า B จองนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ใส่ไปครับ เห็นไหมครับ ก็คุณ B จอง ทีนี้เราก็มากด F5 ครับ refresh ดูนะครับ ที่หน้าเว็บ 28 29 ก็จะมีคนจองขึ้นมา เห็นไหมครับ นี่ก็คือระบบจองห้องนะครับ ที่เป็นปฏิทินการจองห้องนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ หรือว่าถ้าใครสนใจให้เขียนโปรแกรมอื่นๆก็ติดต่อมาได้นะครับ